พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดวิดีโอหลายวันหลายมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็คลิปรีวิวของกลับมาอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าได้ของมาดีๆนะข้อยก็เลยอยากเอามาให้เบิ่งเนาะ ไอ้วันเสาร์ที่ผ่านมาพี่น้องคนมาขายอยู่ทอกสีหลายหลาย <laughs> เป็นปรากฏการณ์เลยเพราะว่ามันเป็นมื้อเดียวที่แดดออกนะพี่น้องที่แดดออกเบิดมื้อเนาะ ไอ้ทั้งเดือนที่ผ่านมากับฝนตกซุมื้อเนาะมื้อนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อพี่น้องมื้ออื่นก็จะครึ้มอีกนะพี่น้องจะแบบว่า ฝนตกเสมอแต่ว่ามันสิเลือกตกยามเช้ายามแลงยามบ่ายมันก็แล้วแต่นะพี่น้องแต่ว่าวันเสาร์ที่ผ่านมากะอากาศดีกว่าหมู่นะวันอาทิตย์กับ ครึ้มๆนะพี่น้องหมอกลงเต็มอยู่เนาะมื้อนี้ข้อยก็เลย อยากเอามารีวิวของให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันได้ของมาแบบ มันงามนะพี่น้องก็เลยอยากมารีวิวให้เบิ่งเนาะก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง อันดับแรกก็เริ่มต้นจากกระเป๋าก่อนเนาะพี่น้องกระเป๋าแรดลี่เนาะ มันก็มีหลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าข้อยก็เลือกเอาแบบว่านังเทื่อมันกะ กระเป๋าแรดลี่นังเทื่อมันกะไอกระเป๋าเงินเนาะ ปกติแบบดีๆจังซี่เขาก็ขายอยู่ประมาณ4ปอนด์5ปอนด์นะพี่น้อง4ปอนด์5ปอนด์นี่คันซื้อมาใส่ก็ถือว่าถือแห้งเลยพี่น้องอันนี้เขาซื้อมา2ปอนด์เนาะ แรดลี่2ปอนด์ก็สิ80กว่าบาทนะพี่น้อง88เนาะก็แล้วแต่ไอ ค่าเงินนะแต่ว่าอยู่นี่ก็ มันก็สิหมองนี้ใส่เหรียญเนาะพี่น้อง มันก็ตามสภาพแหล้วเนาะพี่น้องมันเป็นกระเป๋ามือสองนะ คันตัวใดงามๆเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ใส่ <laughs> เก็บไว้ก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใดพี่น้องเพราะว่าส่วนมากเขาก็สิใส่แต่กระเป๋าที่ข่อยไปค่าบูธนั่นล่ะนะ อันนี้2ปอนด์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาก็เป็นกระเป๋าไอ้กระเป๋าถือพี่น้องกระเป๋าสะพายอันนี้ก็แรดลี่คือกันเนาะ ตอนนี้ข่อยซื้อว่าไอ้ซื้อกระเป๋ายี่ห้ออื่นล่ะพี่น้องข่อยสิซื้ออยู่2ยี่ห้อก็คือมี Kipling กับแรดลี่นะน้องนั่นเขาก็บ่ซื้อล่ะพี่น้องมันขายยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันใหญ่นะพี่น้องพ่อหนูเจสสิกาเรามาขายของชิ้นเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ก็2ปอนด์พี่น้อง ซื้อจากร้านก็แพงอยู่ล่ะพี่น้องก็บ่ต่างกันดอกก็พวกมียี่ห้ออื่นนะพี่น้องมียี่ห้ออื่นกะ ยี่ห้ออื่นนึกเทื่อมีพวกไอ้เท็ดเบเกอร์โน่นนี่นั่นแต่ว่าเขาก็บ่ได้ซื้อมาขายพี่น้องเขาก็ซื้อแต่ แรดดี้นี่ล่ะกับ Kipling 2อันอันนี้ก็2ปอนด์พี่น้อง อันต่อมาก็อันนี้ก็2ปอนด์2ปอนด์ก็80กว่าบาทเนาะ แล้วก็ไปขายประมาณ10ปอนด์หรือเท่าใดเนี่ยล่ะพี่10ปอนด์15ปอนด์แล้วแต่กระเป๋าเนาะแล้วแต่สภาพนะพี่น้อง สภาพดีก็ขายแพงนะพี่น้องเพราะว่าอัน มันบ่ถือได้พี่น้องกระเป๋ายี่ห้อนี่มันอันไปเบิ่งอยู่ร้านมันก็180นะพี่น้อง180 200 100กับ 4,400นะพี่น้อง100กับ 4,400จังซี่เนาะ แต่ว่าอันก็ซื้อมา2ปอนด์นะพี่น้อง ก็ถือว่า งามอยู่นะพี่น้องงามอยู่เขาก็เลือกตัวใดมันบ่สกปรกมันบ่ขาดบ่หยังก็ซื้อนะ ซื้อกะ ลางเทื่อเขาก็เล่าก็สิมี ลูกค้าแบบซื้อราคาส่งซื้อมาเบิดนี่ก็บ่แพงจังซี่นะพี่น้องตอนนี้ก็ซื้อมาแพงแน่อยู่พี่น้องเพราะว่ามันใหม่พี่น้อง คันข่อยมีหลายแล้วนะพี่น้องคันแม่นสมมุติว่าข่อยบ่มีกระเป๋าข่อยก็สิเก็บไปใส่อยู่ ไม่พี่น้อง มันมีอยู่3ใบ ใบละ10ปอนด์นะพี่น้องก็ไปต่อเขา3ใบ20ปอนด์ได้บ่เขาบ่ให้ข่อยเลยนะข่อยก็ได้เอา2ใบเพราะว่าอีกใบหนึ่งมันเก่านะพี่น้องเก่าลงน้อยหนึ่งอะนะมันมีรอยไอ้เป็นหนังอะนะเขาก็เลยบ่เอา อันนี้ก็10ปอนด์เนาะแล้วก็สิไปขาย20ปอนด์15ปอนด์แล้วแต่ก็สิ คันมันกระเป๋าใหม่ มันก็ขายได้ง่ายนะพี่น้องตัวนี้งามงามพี่น้องสีม่วง เห็นบ่สีนี่ม่วงพี่น้อง สีม่วงเนาะตัวนี้ เป็นหนังนะพี่น้องเป็นหนัง ตัวนี้งามงามเด้ บ่ พี่น้องหนังแรดลี่เนาะ10ปอนด์ตัวนี้ ลาผ่านไปพี่น้องวันนี้ก็ไปซื้อกุญแจพ่อน้องเจสสิก้าเราก็ซื้อกุญแจมาเนาะอันนี้กุญแจ แล้วก็อัน ไอ แว่นขยายเนาะพี่น้องแว่นขยาย ซื้อมาหาสิพี่วะแล้ววะถามข่อย ข่อยถามเราไหมคนเราก็ถามข่อย อันนี้ก็จะเป็นแหวนข้อจูมพี่น้อง แหวนข้อจูม อันนี้ก็ข้อจูมพี่น้องข้อจูมก็คือใส่แบบ ใส่ไว้ลูกเขาใส่นะพี่น้องเขาก็ใส่แบบจังซี่นะ ส่วนมากก็สิเป็นแหวนข้อจูมแล้วพี่น้อง แหวนข้อจูมงามเด้ นั่นคือมันก็เป็นพวกสวอลอฟสกี้อย่างสินะ นี่เข็มกลัดเราซื้อมาเป็นกองเลยเด้พี่น้องเข็มกลัดเดี๋ยวขอยจะบรีวิวเข็มกลัดหรอก ต่อมาก็สิเป็นต่างหูพี่น้อง ต่างหูอันนี้ moonstone เนาะหิน เขาเรียกว่าหินอัน หินพระจันทร์นะพี่น้องอันนี้หินพระจันทร์ เราซื้อมาเท่าไหร่วะ10ปอนด์บ่สองคู่คู่ละ5ปอนด์พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหินนิลเนาะหินนิลต่างหูหินนิล สองคู่นี้ละว่า10ปอนด์นะคะตกคู่ละ5ปอนด์ ต่อมาก็เป็นช้าง อันนี้เป็นเซรามิกพี่น้อง เป็นเซรามิก แต่ว่าเขาซื้อมา10ปอนด์เนาะ มันก็สิมีพวก มันสิมีหินนำนะเขาก็เลยซื้อมาเป็นเซรามิกตัวนี้ แล้วก็เป็นหมาน้อย อันนี้ก็เป็นเซรามิกนั่นคือมันก็มีซื้อมีอย่างนำเด้พี่น้องนั่นคือของจังซี่กะ ขายได้นะ ต่อมาก็เป็น ฮิปโปเนาะพี่น้อง ลาเพชรเนาะบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยังนะ เป็นหินไอเขาเอามาแกะเป็น ฮิปโปเนาะนี่ละ10ปอนด์รวมตัวนี้นำนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น tiger eye เนาะตัวนี้ก็เป็นแมวน้ำ พอไหมเนาะ แมวน้ำแล้วก็เป็นช้างบ่ฮู้หินตัวนี้ซื้อมันจังไดเด้อพี่น้องหินตัวนี้ เป็นช้างเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นช้างคือกันหินสีแดงๆนี่ก็บ่ฮู้ชื่อมันหรอกพี่น้อง ข้อยก็บ่จำได้จักเทื่อพ่อน้องเจสสิก้าแล้วก็บอกเขาอยู่ได้พี่น้องมันขี้คร้านจำอะนะอันนี้เป็นนกเนาะนกอินทรี นกอินทรี วันนี้ต่อมาก็เป็นหินอันนี้พี่น้อง หินสีเขียวพี่น้องเขาบ่ฮู้ชื่อมันว่าชื่อมันจั่งใด ซื้อมา10กว่าอันนี่ล่ะแบบหลายแฮงนะ เราซื้อมาเท่าไหร่นี่15ปอนด์เนาะ3อัน3อัน5ปอนด์3 20เราซื้อมา20ปอนด์พี่น้อง20ปอนด์มันก็จะมีหินอันนี้ไอ้3อันต่อ5ปอนด์นะเราไปต่อเขาอะนะ แล้วก็นี่ล่ะพี่น้อง ก็จะมีอันนี้เนาะก็จะเป็นหินนะนะงามๆหินงามๆ ต่อมาก็เป็นแหวนเงินเนาะ แหวนเงินแล้วก็ นี่เป็นแหวนเงินพี่น้องอันนี้เป็น CZ เนาะ อันนี้ก็เป็น CZ นะซิโคเนียวนะเป็นหินไอเป็นเพชรสังเคราะห์นะพี่น้อง เพชรสังเคราะห์ ปนี้ก็ต่อมาก็เป็นน้ำหอมเนาะ CK เนาะตัวนี้ก็ ปอนด์หนึ่งพี่น้องปอนด์หนึ่ง CK อันนี้ก็เป็นอันไม้ขีดพี่น้อง ไม้ขีดเนาะอันละ5ปอนด์พี่น้องแต่ว่าเขาไปต่อเขา5อันนะ20ปอนด์เนาะมันก็จะมี ถือว่าถูกนะพี่น้องเพราะว่าอันอยู่ในร้านเขาก็30 40 50ปอนด์เนาะกับไฟอันนี้นะ ไม้ขีดไฟแช็กอันนี้นะพี่น้อง คันเป็นรูปเป็นอีหยังมีรูปมีหยังสิก็สิขายแพงนะ ข้อยก็ซื้อมาทั้งหมด20ปอนด์พี่น้องก็ถือว่าได้ดีได้นี่ <laughs> ได้ดีนี่ล่ะกำไรพี่น้อง นี่คือกำไรของเราเนาะ ต่อมาก็สิเป็นอัน ไออันนี้บ่ดีแล้วว่ะอันนี้เราขายบ่ค่อยได้แล้วว่ะไม่ได้พี่น้องไม่ใหม่ เป็นเบนจามินบ่นี่ ยี่ห้อเบนนี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นดีไซเนอร์เนาะก็สิมีพวกเสื้อ พวกนาฬิกาพวกหยังสินะพี่น้องเขาก็ซื้อมา2ปอนด์เนาะ80บาทไม่ได้พี่น้องอัน สติกเกอร์ยังบ่ได้แกะออกอยู่เนาะ2ปอนด์ วันนี้ข้อยก็ไปซื้ออัน ไอ้จี้สร้อยพี่น้องจี้สร้อย อันนี้เป็นจี้เงินเนาะ วันนี้ตุ้มหูตุ้มหูตัวนี้งามพี่น้อง ตุ้มหูอัน2ปอนด์2ปอนด์ตัวนี้ ก็ตุ้มหูตัวนี้เราซื้อมาจากบาทบ่เลยข้อยก็บ่ได้ถามบางเทื่อก็บ่ได้ถามบ่ซุอันเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเพชร CZ เนาะ วันนี้ก็เป็นกำไลแขนไอ้เราซื้อมาเท่าไหร่อันละ10ปอนด์เนาะ โอ้อันละ10ปอนด์พี่น้องอันละ10ปอนด์ สองอันบ่20ปอนด์ วันนี้ก็ซื้ออีหยังละอีกซื้อน้ำหอมพี่น้อง อันนี้ก็1ปอนด์เนาะอันยี่ห้อนี่ เป็นElizabeth Arden บ่ตัวนี้ ต่อมาก็เป็นหินอีกแหละพี่น้อง หินอันนี้ข่อยก็ซื้อมาสองอันนี่3 ปอนด์พี่น้องเป็นหินแกะสลักเนาะมาจากเมืองจีนน่ะนะพี่น้อง เป็นหินที่เขาเอามาแกะสลัก ก็เห็นเขาขายอยู่งาน antique กันแพงแพง แต่ว่าเวลาไปซื้อมาพอหน่อยเจสสิก้าแล้วจมไม่ค่อยเลยว่าถ้าก็ซื้ออันนี้มาสิเนาะอันนี้ก็เป็นสร้างพี่น้องสร้างหินมากับอัน10 ปอนด์ตอนนั้นล่ะ ต่อมาก็เป็นน้ำหอมเนาะอันนี้ก็สิ50 p ละพี่น้อง20 บาทเนาะอันนี้เป็นน้ำหอมเอวอน แล้วว่าเอาน้ำหอมตัวถือมาขายนำเพราะว่าคนบ่มีเงินก็มีนะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำหอมประมาณ20 บาทนี่แหละ อันนี้ต้นนี้ก็คือกันเราก็ซื้อมา20 บาท แต่ว่าตัวนี้เป็นน้ำหอมมียี่ห้อเราก็สิขาย10 20 ปอนด์นี่แหละเราซื้อมา20 บาทแล้วก็สิขายประมาณ800นะ20 ปอนด์กับประมาณ800ละพี่น้องตอนนี้ อันนี้ก็ซื้อมา2 ปอนด์เนาะ opium เนาะก็เป็นขนาดเล็กอะนะกระถาดเล็กกับประมาณเครื่องขวดนี่ละพี่น้อง ใหญ่แต่ขวดว่าซั่นซะ ใหญ่แต่ขวดแต่ว่าอันรู้สึกว่าจะมีเครื่องหนึ่งนี่ละมั่งแน่มึงส่งอะนะพี่น้อง2 ปอนด์เนาะตัวนี้เนาะ ข่อยว่ามันคิ้วคิ้วพี่น้องรู้สึกว่า มันคิ้วนะเขาบ่มักแต่ว่าแม่ย่าเรามักอยู่ อันนั้นมันนี่ก็เวอร์ซาเช่พี่น้องอันนี้เต็มขวดได้10 ปอนด์ซื้อมา10 ปอนด์10 ปอนด์ ซื้อมา10 ปอนด์พี่น้องเห็นบ่ หูว่ามันของแท้บ่แท้มันก็จะมีสติกเกอร์อยู่พี่น้องของปลอมก็มีได้เบิ่งออกง่ายอยู่พี่น้องของปลอม อันนี้ก็10 ปอนด์เนาะ มันนี่ก็สิเป็นอัน ไอเข็มกลัดนั่นล่ะพี่น้องเต็มอาญะอยู่นี่เนาะก็สิเป็นเงินพี่น้อง พวกเงินดอลลาร์อหย่างสิเนาะก็ไปซื้อมาเหรียญก็พวกเงินพวกเหรียญมาประมาณ5 ปอนด์นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เอาล่ะก็มารีวิวก็ให้หายคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องอากาศแล้วก็โน่นนี่นั่นบ่ค่อยได้ไปส่งไปไสหลายก็เลยบ่ค่อยได้มารีวิวปานใดเนาะอันก็คิดฮอดซุคนอยู่พี่น้องเนาะ เอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามได้ซื้อมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะอุ๊ย เดี๋ยวก่อนสิไป <laughs> สิมาเว้าอันหนึงให้ฟังพี่น้องอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวปิด ลืมบอกให้ฟังพี่น้องข่อยอันวันเสาร์นะพี่น้องกะคนก็มาขายหลายคือเว้าสู่ฟังเนาะข่อยก็ได้ทองมาอยู่พี่น้องข่อยก็ได้แหวนทองเป็นแหวนเพชรพี่น้อง เป็นแหวนเพชรนี่ล่ะอัน ประมาณหนักประมาณ เครื่องกะรัตนี่ล่ะพี่น้องเครื่องกะรัตกะรัตหนึงมันสิมีอัน100เนาะ1กะรัตเนาะ วันนี้เครื่องกะรัตประมาณ.50นี่ล่ะ ได้มาเนาะคือว่าอันรู้สึกว่าเพชรมันก็บ่ค่อย บ่ค่อยใสปานใดนะพวกบ่ค่อยใสปานใดเพราะว่ามันสิออกเหลืองๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้องมันลิงค่อยก็แต่ว่าความใสความหยังนี่ก็แบบใสนะแต่ว่าราคาก็บ่ได้ถูกดอกพี่น้องบ่ได้ถูกแต่ว่าก็อาจจะแพไอ้ถูกกว่าเพชรอีไอ้สีสวยๆน่ะน้อยหนึ่งสินะพี่น้องไอ้บัดนี้ก็เอามาตรวจเบิ่งเนาะข้อยซื้อมา8ปอนด์พี่น้องโคตรโชคดีเลยนะซื้อมา8ปอนด์ก็ประมาณเท่าใดล่ะ ประมาณปอนด์หนึ่งก็สิประมาณ400 440นี่ล่ะเนาะ440 บาท8ปอนด์ก็สิประมาณ880นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ถึง800สมัย700พี่น้องเพราะว่า10ปอนด์มัน800เนาะประมาณ700ล่ะพี่น้องแต่แหวนเพชรครึ่งกะรัตมาวงหนึ่งโอ้ยเขาโชคดีว่าซั่นไอ้แบบมันบ่เคยได้แบบไอ้เม็ดใหญ่ๆจังซี่นะส่วนมากสิเป็นเพชรน้อยๆจังซี่นะพี่น้องก็บ่ค่อยไอ้ตื่นเต้นปานใดนะแต่ว่าอันนี้เป็นเพชรเม็ดใหญ่เติบอะนะก็เลยโอ้ยดีใจนะเนาะพี่น้องเป็นอีหยังที่โชคดีนะโชคดีเริ่มความโชคดีเริ่มมาแล้ว <laughs> ความโชคดีก็เริ่มมาเยือนเป็นระยะระยะแล้วเนาะพี่น้องท้าเบิ่งปีหน้ามันสิดีบ่เนาะก็ขอให้มันดีจังซี่ตลอดไปเนาะพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็สิไปอีดีล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ